สวัสดี อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ มาเบิ่งผักอยู่เตอซุ้มต้นไม้ว่าได้ผักเผลอแหน่ ได้มะเผลอแหน่ อันนี้ก็ถั่วฝักยาวสีขาว มันจะสีขาวๆ สีขาวๆเด้อหลายพันธุ์นี้นะ มักกินเนี่ย บ่ได้พันธุ์เขา ขอนำเขา พี่น้องอยู่แต่กลุ่มปลูกผัก ขอเห็นเขาปลูกก็เลย ขอเม็ดนำเพิ่น แล้วก็ส่ง เขาก็ส่งมาให้ ก็เลยได้ปลูก บางพันธุ์ก็ซื้อ ได้ผู้ซื้อ ซองหนึ่งก็ประมาณ 4 เหรียญ 4 32 ซองบ้านเฮาซองละประมาณ 15 20 แต่ว่าอยู่พี้เขาขายประมาณ 4 เหรียญ 4 เหรียญก็ประมาณ 120 120 บาท ค่าส่งต่างหาก มีเกี่ยวกับค่าส่ง คือมันจะซื้อก็ต้องส่งค่าส่งเอง อันนี้ถั่ว ตำประมาณมื้อละสองฝักสามฝักเท่านั้นล่ะ เพราะว่ามันยาวเด้ มันยาว มันใหญ่ เบิ่ง ส่ำนิ้วมือ นิ้วมือตุ้ยๆ เนาะ โป้มือ ส่ำโป้มือได้เลย นั่นล่ะ สองฝักสามฝักก็อิ่มแล้ว อันนี้มะระ เพิ่นปลูกเสื้อค้างก็มันได้หย่อน หย่อนต้องแต่ง ป้องแป้งตัวนี้เด้อ สับ สับมะเขือคือกับกกสูง แต่ว่าเก็บไปเรื่อยๆ ถมหมดแล้วมะเขือ มะเขือนี่ กินดี กินดี แต่ว่ามันจะโหยไวไป มันฮ้อน ฮ้อนก็โหย ทั้งเหนือๆ ทั้งหนาวๆ ทั้งหนาวๆ เขาสักกะปุ แต่ว่าอากาศก็มีแน่นอน บางทีก็หนาวหนาว บัดยามฮ้อนบัดฮ้อนฮ้อน เป็นคือเดียว อันนี้มา คิวคัมเมลอน ก็คือแตงกิ่งโม่ แตงกวาโม่ อันนี้มันเป็นขี้บง เห็นขี้บงบ่ บงกำลังเห่า บงเขียวๆ น้อยๆ เลยต้องได้มาหาเลาะ มันกำลังกินแล้วก็ขี้ลงมา ป้องแป้ง ป้องแป้ง เขียวๆ เต็มนึง เขียวๆ เลย อันนี้มะน้ำเต้า เมื่อนั้นน่ะตัดเบอร์โทร ตัดเบอร์โทร ดึงเคอ ดึงเคอ ดึงเคอโทร เป็นควายเถิกเด้อ คนเถิกนี่นะ ควายเถิก ควายเถิกทกเคอโทร เพราะฉะนั้นดึงปุ๊บมันได้ค้างไอ้ คามะน้ำเต้า มะน้ำเต้าหาดปุ๊กเลย เสียดายอยู่ มันพอดี มันมีเพราะมันแก่กระเทิน มีเป็นตะกิน มันแก่แล้วเห็นไหม แต่ว่ามีพอได้กิน ก็แก่แล้ว กระเทิน อันนี้มันแก่กินไม่ได้แล้ว เห็นไหม หน่วยใหญ่ๆ ถั่วพร้อม มะน้ำเต้าพร้อม อันนี้อยู่เตอค้างถั่ว ค้างโทค้างผัก ทั้งพื้นก็เฮ็ดเป็นแปลง ยกพื้น ยามน้ำมามันฝนตกน้ำไหลไว แล้วก็โทมไว เพราะฉะนั้นเฮ็ดแปลงยกพื้นเฮือนน่ะดีสำหรับปลูกผักแถวนี้ ว่าจะได้น้ำท่วม น้ำแห้ง ยามฮ้อนมาก็แห้งแห้ง ยามฝนมาก็น้ำหลายหลาย อันนี้ค้างมะถั่วพู ค้างมะถั่วพูกำลังเป็นหมาก มีทันได้เป็นหลาย กำลังจับดอก กำลังจับดอก จับหมาก มีทันได้เป็นหลาย ดอกออกมา เนี่ย เห็นบ่ มองเด้อก็จะเป็นดอก ดอกน้อยๆ เต็มอยู่ ที่มันจับนี่ก็จะเป็นหลายอยู่ แต่ว่าฮ้อน มันก็มักฮ้อน มักอากาศฮ้อน หนาวก็มีจับ หนาวหลายก็ตาย ตายไวคือเดียว มะถั่วพู สำหรับโซนนี้จ้า เห็นบ่ คือมันเป็นหมากนี่ก็ย้อยยำยางนี่ก็ โห ได้การเลย สวยสวยสวย สวยสวยสวยจ้า เว้าอยู่บะแลมบะแลมอยู่ มื้อนี้ ก็สิเลยล่ะ แดดขึ้นสูงละ อันนั้นพุ้นน่ะกกทานตะวัน กกทานตะวันก็เป็นดอกเป็นหมากแล้ว จักหน่อยก็แก่ จักหน่อยก็ได้เก็บแล้ว จ้า อยู่ดีมีแฮงเด้อ สบายดีเด้อ โซนสาวผู้ไทยอุ่นไอรัก อยู่สิเลยนะ อยู่สหรัฐอเมริกานี่แหละจ้า อยู่ไกลบ้านแต่ว่าปลูกผักกินคือบ้านเฮา เพราะว่าไปหาซื้อเขาก็ได้อยู่ แต่ว่ามันแพง แล้วก็มันไม่ได้อัน ยามเฮาอยากได้เพิ่นไม่ได้ แล้วก็มันไม่ได้ไปดุเด้ แม่นบ่ ยามไปตลาดก็ดี มันมีเคอ มันไกล เพราะฉะนั้นปลูกเองกินเองนะดีแล้วค่ะ สวัสดีจ้า